ตื้อดือดือดือตืดตื้อดือตื้อตื้อดือดือดือตืดตื้อดือตื้อ ตื้อดือดือดือตืดตืดตืดตื้อตื้อดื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 อตืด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 แล้วมันเสียง intro เกมแปลกๆวะ กราบสวัสดีชาวแก๊งหนังหมาทุกคนด้วยนะครับผม แม่ ผมก็ ว่าจะทำคลิปตอนอีเวนต์มาทีเดียวนะครับผม ว่าช่วงนี้ก็เหนื่อยหน่อยครับไม่ค่อยได้ว่างเลยครับผม แต่ก็ ต้องมาอัดนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันเกินควบคุมไปแล้วนะครับ แล้วก็หลายคนก็อาจจะงงว่าเหี้ยอะไรวะที่มันเกินควบคุมไป ใช่ครับผมเรื่องเกมที่กำลังจะปิดเซิร์ฟไปตอนนี้ครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ไม่แปลกใจครับที่ประเทศเราจะโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกกันนะครับ อ่ะ งั้นเดี๋ยวผมจะโหยเหี้ยเพชรเยอะจังวะไอสัตว์ไม่ซื้อไว้ไอ้เหี้ย รับก่อนแล้วกัน ผมก็เลยไม่ได้เข้าเกมมาดูเลยครับ อู้ให้ทอง2อันเลยเหรอ ธรรมดาที่ไหนอะ ผมไม่ค่อยได้เข้าเกมมาเลยเพราะว่า ช่วงนี้ติดเกมออฟไลน์มากกว่าครับ ก็เลยไม่ค่อยได้เล่นเกมออนไลน์สักเท่าไหร่ครับอ๋อ ไปพูดอย่างนั้นสักทีเดียวก็ไม่ได้ช่วงนี้ติด FC Mobile จัดๆเล่น FC Mobile บ่อยมากไม่ใช่บ่อยมากไอ้เหี้ยเล่นทั้งวันทั้งคืนเอางี้ดีกว่า นะครับช่วงนี้ไปติดเกมอื่นแล้ว แต่เมื่อคืนนี้ผม สไลด์ไม่ได้สไลด์หรอกปกติผมอยู่หน้า feed เกมอยู่แล้วล่ะเป็นเรื่องปกติไม่ใช่หน้า feed เกมหน้า feed เฟซนะครับหน้า feed โซเชียลเพราะว่าผมต้อง คอยทำเกี่ยวกับออนไลน์ของร้านใช่ไหมล่ะต้องอ่าน feedback ต้องคอยตอบคอมเมนต์ตอบโพสต์อะไรอย่างเงี้ยครับในเฟซร้านเนาะ ก็เลยได้มีโอกาสได้เอา เฟซตัวเองเข้าไปในกลุ่มเกมด้วยนะครับเฟซร้านเข้าไปในกลุ่มเกมด้วยบางทีก็สลับมาหน้าเพจตัวเองด้วยอะไรเงี้ยก็ทำให้ผมได้ เห็นโพสต์ขึ้นฟีดนะครับแล้วมันก็ดันเป็นโพสต์ที่ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการพูดถึงการปิดเซิร์ฟของเกมนะครับผม ในการปิดเซิร์ฟของเกมผมเห็นแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย เขาไปเอาข่าวมาจากไหนวะไอ้เหี้ยมันแต่จริงๆแล้วเราเห็นทุกปีอยู่แล้วนะครับไอ้เรื่องเนี้ย ไอ้เรื่องที่เกมจะปิดเมื่อไหร่เกมก็จะปิดแล้วเหรอ เกมนู่นเกมนี่อะไรเงี้ยครับซึ่งเราเห็นกันแบบ บ่อยมากมันอารมณ์เดียวกันกับคนบอกว่าอีเวนต์หน้าอีเวนต์อะไรนั่นแหละครับตัวนี้จะเข้าเมื่อไหร่ อารมณ์เดียวกันเลย อารมณ์เดียวกันแบบนั้นเลยแล้วก็ ใครที่ดูผมมานานก็จะรู้อยู่แล้วว่า ถ้ามันมีคนมาถามผมแบบนั้นว่าอีเวนต์หน้าอะไร ตัวต่อไปตัวอะไรจี้อะไรจะเข้าเงี้ยนะครับ ทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าคำตอบที่ได้อะมันคืออะไร ใช่ครับกูปั่นแน่นอนครับ <laughs> กูปั่นแน่นอน แล้วมันก็มีคนถามเรื่องเซิร์ฟจะปิดอะไรอย่างเงี้ยไหมครับ กูก็เลยไปปั่น ซึ่ง ผมก็เลยไปพิมพ์ปั่นไว้ว่าเซิร์ฟจะปิดวันที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือพิมพ์แบบเป็น official ทางการไปนะครับผม ซึ่งใครที่ติดตามผมมานานมันก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้เหี้ยเนี่ย อันนี้คือปั่น แต่คนที่เขาไม่ได้รู้อ่ะ หรืออาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ดูเราอ่ะ เขาไม่รู้เลย แล้วมันก็เกิดการแคปข้อความนั้นอ่ะ ส่งต่อกันครับ โอ้โห มันไปไกลมากครับ ไปในกลุ่มบ้าน กลุ่มคน community ของแบบเกมที่เขาไปคุยกันใน LINE ไปไกลแล้วครับ ตอนนี้ข้อความนั้นนะครับ ซึ่งข้อความมันก็บอกว่าขอบคุณสำหรับการเดินทางอันแสนยาวนานนะครับ ที่ผมพิมพ์ไว้ก็สามารถไปอ่านได้ที่หน้าเพจ ManoTV มันไปไกลแล้วครับตอนนี้มันไปไกลมาก แล้วก็ เหมือนจะหยุดยั้งไม่ได้ แล้วก็มีโพสต์ตามมาอีกเต็มเลยครับ ว่าไหนๆเกมก็จะปิดแล้ว เกมจะปิดแล้ว เกมจะปิดแล้วเหรอ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็มีคนไปคอมเมนต์ให้ความรู้ว่าไปเอาข้อมูลมาจากไหน แล้วมึงว่าข้อมูลมาจากไหน แม่งไปเอาข้อมูลมาจากโพสต์กู ไปเอามาจากคอมเมนต์กูที่กูไปปั่นไอสัตว์นั่น แล้วคราวนี้เรื่องใหญ่โตแล้วครับทีนี้ไอ้หนังหมาเกินควบคุมจริงๆครับ ไม่แปลกใจที่เราโดนคอลเซ็นเตอร์หลอกกันอยู่นะครับผม เพราะว่ามันไม่ได้กรองข้อมูลกันเลยนะครับ เห็นมาจากผม คือมันก็เปรียบเทียบได้ว่าแม้กระทั่งมาจากผมอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องจริงอยู่แล้วอ่ะ เพราะว่า <laughs> กูไม่ได้ออกมาประกาศที่อะไรเลย กูเอาไปโพสต์ปั่นเฉยๆ กูไปคอมเมนต์ปั่นเฉยๆ แล้วผมก็ไม่ได้ลง official อะไรเลยอะนะครับ แล้วผมก็เลยเอาไปลงเพจผม เพราะว่าผมแคปไปให้ดูไง ว่าเนี่ยมีคนโพสต์อย่างนี้ กูก็เลยคอมเมนต์โพสต์กูเพื่อเอาไปให้มันขำๆเว้ย ให้มันรู้สึกว่าไอ้เหี้ยกูปั่นไปละ กูปั่นสำเร็จละ แต่มันก็ไม่หยุดยั้งอยู่แค่นั้นนะครับ คือ เนี่ยผมเพิ่งตื่นมา ตอน5 โมง ผมก็เลยเข้าไปหาดู ไปดูนู่นดูนี่อะไรเงี้ย ก็เข้าไปตามงานตัวเองสักหน่อยดูว่าไปถึงไหนละ โอ้โห แล้วผมก็เห็นโพสต์ที่มันแตกสาขาเยอะเลยครับผม แตกสาขาไปนู่นไปนี่ แตกเยอะเลย <laughs> แตกออกไปที่แบบโดนแคปโดนอะไรออกไปเนี่ย มันแตกขยายสาขาไปแล้วครับ มันไปลามทุกคอมเมนต์เลยครับที่ถามเรื่องการปิดเซิร์ฟครับ ซึ่ง ผมก็เลยอยากจะบอกว่ากูปั่นนะครับ ผมปั่นนะครับ เอาง่ายๆเลยผมปั่นนะครับ ไอ้ข้อความที่ผมมีอยู่อ่ะ ผมแค่มา edit เฉยๆนะครับ ผมมีข้อความพวกนี้อยู่ตั้งนานแล้วครับ เพราะว่าผมเอาไว้ใช้ปั่นไว้ตั้งนานแล้วครับสำหรับไอ้ข้อความปิดเซิร์ฟอะครับผม ถ้าใครตามผมมานานจะรู้ว่าคุณจะเคยเห็นข้อความนี้มาแล้วนะครับ ผมก็แค่ปรับให้มันเข้ากับยุคสมัยเฉยๆ แค่ไปปรับใหม่อะไรใหม่ มันก็แป๊บเดียวเสร็จครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมก๊อปเอาไปวางครับ แล้วผมก็ edit นิดหน่อยครับ เพื่อให้มันเข้ากับบรรยากาศครับผม เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ คนที่บอกคนที่มาพะวงเรื่องเกมปิดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับผม คือ มันมีความเป็นไปได้อ่ะมันก็ต้องพูดตรงๆว่ามันมีความเป็นไปได้ที่เกมมันจะปิดมันมีความเป็นไปได้อยู่แล้วเพราะว่า เกมมันก็เปิดมานานแล้วนะครับทีนี้ คุณรู้แล้วว่าเรื่องนั้นมันปั่นทีนี้ผมก็จะมาขยายความเรื่องของเกมปิดให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะครับว่า มันมีเหตุผลอะไรที่เกมมันจะต้องปิดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือเกมอ่ะ ผม ต้องบอกว่าช่วง ตลอดมาหลายปีเนี่ยผมทำงานอยู่กับเกมเนี่ยเยอะมากนะครับผม ไม่ใช่แค่เห็นแค่เกมนี้เกมเดียวนะครับถ้าใครตามผมมานานจะเห็นว่าผมร่วมงานกับเกมอื่นหลายเกมมากๆนะครับผมทั้ง Garena โอหลายค่ายนะครับExtreme ผมร่วมงานมาหลายงานหลายค่ายมากนะครับผม มีอะไรอีกอะผมจำไม่ได้แล้วมันเยอะอะตอนนั้นผมร่วมงานเยอะมากหลายเกมนะครับที่เขาจ้างผมไป ทั้งไปเล่นโปรโมททั้งไปงานออฟไลน์อะไรเงี้ยครับเยอะมากเยอะมากผมก็จำไม่ได้หมดละว่ามีเกมอะไรบ้างครับเพราะฉะนั้นผมก็จะเห็นเกมเปิดใหม่เนี่ยเยอะมากนะครับแล้วเกมที่เขาจ้างผมไปเนี่ยก็มีหลายเกมที่แม่งปิด นะครับปิดไปต่อหน้าต่อตากูอ่ะเพราะว่าหลังจากที่เขาจ้างโปรโมททำตลาดแล้วเกมมันไม่ปังเขาก็จะปิดไปนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะเห็นว่าสาเหตุที่เขาปิดเนี่ยเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือเกมเศรษฐีเนี่ยต้องพูดถึงเกมเศรษฐีว่าทำไมมันถึงจะปิดนะครับ การที่เกมมันจะปิดเนี่ย มันมีหลายปัจจัยนะครับหลายปัจจัย เช่น ตัวเกมมันอาจจะ ตันแล้ว ตัวเกมอาจจะตันแล้วคิดอะไรไม่ออกแล้วอะไรเงี้ย ก็อาจจะไม่ปิดทันทีหรอกก็อาจจะเอาอันนั้นมาวนให้พวกมึงหากันอีกสักปี2ปีถึงจะปิดได้นะครับ แล้วก็เกมอาจจะหมดสัญญานะครับหมดสัญญาก็คือเราสัญญาที่มันมีระหว่างเซิร์ฟเราเนี่ยนะครับประเทศเรากับประเทศกับต้นเซิร์ฟนะครับผม อันนี้ก็มีความที่จะปิดได้แต่อันเนี้ยสัญญาเขาจะต่อ ก็น่าจะผมคิดว่ามันไม่น่าจะจด3ปีนึงอ่ะน่าจะจด3ปีมากกว่านะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าช่วงที่มีโถมอีเวนต์ใหม่มาประจำปีอะไรเงี้ยอันนั้นอ่ะผมมั่นใจไว้เลยนะครับหรือว่ามีการจ้างพรีเซนเตอร์มาเนี่ยนะครับอันนั้นน่ะเรียกว่าเพิ่งต่อสัญญาแน่ๆนะครับแล้วเขาก็เลยมาโถมนะครับ ต้องอันนั้นเขาเอากำไรมาต่อสัญญาชัวร์ๆนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีโอกาสแนวโน้มที่จะปิดในอีก3ปีข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่สามารถที่จะปิดได้เลย เพราะว่ามันมีการเซ็นสัญญากันไปล่วงหน้าแล้วเกมมันจะไม่ปิดกระทันหันแน่ๆนะครับ ถ้าเป็นเกมที่เอาลิขสิทธิ์มาแบบนี้นะมันไม่ได้เป็นแบบ เจ้าของเองเปิดถ้าเจ้าของเองเปิดอะไรเงี้ยเพราะว่าอันนี้มันมี แบ่งรายได้กันระหว่างทาง LINE ใช่ไหมล่ะ กับทางเกาหลีเพราะฉะนั้นแล้วมันจะไม่ปิดเลยแบบทันทีนะครับมันต้องมี ตามสัญญาของมันก็ผมคิดว่าเกมเศรษฐีก็น่าจะ3เดือนนะครับ ถ้าเดาไม่ผิดนะครับก็น่าจะเหมือนกับเกมทั่วๆไปครับเกมที่มันเปิดมานานแล้วนะครับสัญญาก็น่าจะ3เดือนนะครับไม่น่าจะมากกว่านี้หรือว่าน้อยกว่านี้นะครับอยู่ที่ประมาณนี้ แล้วก็สัญญาณที่จะปิดอีกก็คือความจำเจครับตอนนี้มันมีความจำเจอยู่นะครับมันอันนี้มันเป็นสัญญาณที่จะปิดได้แต่มันไม่ปิดเร็วๆนี้หรอก มันมีความที่จะปิดได้นะครับ แล้วก็เรื่องของ การเติมอะไรพวกนี้ ก็มีความเป็นไปได้ครับเกี่ยวกับเรื่องของพวกการเติมเงินการอะไรพวกนี้ แต่ตอนนี้ เกมมันติดอันดับท็อป20อยู่นะครับต้นๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วโอกาสที่มันจะปิดมันก็น้อยครับเพราะว่า มันอยู่ต้นๆนะเฮ้ย ต้นๆของเซิร์ฟเลยนะในการที่แบบทำรายได้อะ คือต้องบอกว่าต้นๆของประเทศมากกว่า มันไม่ใช่แค่เซิร์ฟอะมันต้นๆของประเทศเลยนะครับในการทำรายได้แล้วก็ของไทยเนี่ยน่าจะทำเงินได้มากกว่าเกาหลีด้วยนะครับในปัจจุบัน <coughs> เพราะเกาหลีเกมมันเปิดมานานละแล้วมันก็เลยไปใน way แบบเซิร์ฟทดลองมากกว่าครับให้คนได้ไปเล่นกันแล้วก็เอามาแก้ไขปรับปรุงในเซิร์ฟของทางไทยอีกทีหนึ่งเนาะ มันก็เลยทำให้ เซิร์ฟนั้นเขาไม่ปิดเพราะว่าเขาอยู่ได้เพราะว่าเซิร์ฟเราด้วยเหมือนเซิร์ฟเราเป็นเซิร์ฟเป็นท่อน้ำเลี้ยงอะให้อยู่ได้อะ มันก็จะประมาณนั้น <coughs> หลายคนก็จะสงสัยอีกว่าเอ้าแล้วแบบนี้ถ้าเซิร์ฟต้นมันปิดแล้วเซิร์ฟลูกมันจะอยู่ต่อได้ยังไง มันอยู่ได้ครับมันก็แค่เปลี่ยนให้เซิร์ฟเราเป็นเซิร์ฟหลักแค่นั้นเองครับ แล้วทีนี้ก็พอเซิร์ฟเราเป็นเซิร์ฟหลักปุ๊บมันก็จะแข็งแรงมากขึ้น มันก็อาจจะมีโอกาสที่ประเทศอื่นจะซื้อไปแต่ซึ่งเกมแนวเนี้ย นะครับ เกมแนวเนี้ยถ้าไม่ได้ reboot ใหม่หรือว่าอะไรใหม่เนี่ยผมว่าคนยังไงก็ไม่กลับมาเล่นเยอะเหมือนเมื่อก่อนแน่ๆนะครับ อันเนี้ยแล้วก็ สมัยเนี้ยมันเป็นใครที่แบบ ใครมันก็เติมเกมอ่ะ ใครมันก็เติมเกมมันก็เลยทำให้เกมเนี้ยมันอยู่ได้แล้วคนที่ เล่นเกมเนี้ยมาอย่างที่ผมเคยบอกอ่ะ ว่ามันอยู่ได้เพราะอะไรเพราะว่าคนที่เล่นมาผมคนนึงอ่ะเล่นเกมนี้ตั้งแต่ผมยังไม่มีรายได้อ่ะนะครับ ผมว่าหลายคนก็เป็นแบบนั้นจนต่อคุณโตมีรายได้กันแล้วตอนนี้คุณก็เลยสามารถที่จะเติมมันได้และสนับสนุนได้นะครับคุณเล่นมาตั้งแต่เล็กจนโตเอาง่ายๆนะครับพอคุณโตปุ๊บคุณก็มีเงินในการอันนี้รายได้ ส่วนคนที่มีรายได้ในการเล่นอยู่แล้วอ่ะ เขาก็ยังเล่นอยู่ เกมมันก็เลยไม่มีปัญหาเว้ยมันก็เลยอยู่ได้เพราะว่าเนี่ยมันทำให้แฟนมันอ่ะมันแน่นพูดง่ายๆเลยแฟนเกมมันแน่นนะครับ ก็ยังเติมกันอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็ยังมีเหยื่อที่หลงเข้ามาอีกนะครับอย่างเช่นคนที่เพิ่งกลับมาเล่นนะครับหรือคนที่ไม่เคยเล่นอยากจะลองโหลดมาเล่น อย่างที่ผมบอกไปว่าเกมนี้เกมเนี้ย เกมสมัยเนี้ยมันเป็นเกมที่ใครๆก็เติมกันเพราะฉะนั้นเขาซื้อไอดีมาแล้วอะราคาหลักพันเกือบหมื่นอะไรเงี้ยคุณคิดว่าเขาจะไม่เติมเหรอเขาเติมอยู่แล้วนะครับเพราะขนาดเงินซื้อไอดีเขายังมีอะ แล้วคนที่เข้ามาเล่นเนี่ยแพ็ค35 บาท69 บาทเนี่ยมันถูกมากนะ179อะไรเงี้ย349อะไรเงี้ยมันถูกมากนะครับถ้าเทียบกับเกมอื่นอะ มันโคตรถูกเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันเติมง่ายครับแพทยิบย่อยมันเยอะครับบางคนมาเล่นใหม่ไม่รู้ครับคิดว่าแพ็คพวกนี้มันจะได้ลุ้นของเหมือนเกมอื่นๆครับแต่บอกเลยว่าไอ้เหี้ยนี่โคตรเกลือเลยครับ โอกาสยากมากครับที่คุณจะได้อะไรที่มันหลักๆไปเล่นนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วคนเขาไม่รู้ไงเขาเคยเล่นเกมอื่นมาเขาคิดว่ากาชาอะไรเงี้ยระบบพวกเนี้ยมันจะเป็นแบบอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นเหมือนเกมอื่นๆไอ้เหี้ยมันจะแบบว่ามันอาจจะแบบฟุกได้แตกบ้างเว้ยอะไรเงี้ย ไม่ครับไม่เป็นอย่างนั้นแน่ๆครับเกมนี้ยากชิบหายผมบอกเลยมันจะไม่เหมือนกับเกมอื่นตรงนี้แหละตรงที่มันแบบแตกที่อะไรโคตรยากเลยนะครับ ถ้าเป็นเกมอื่นมันยังแบบ เอาง่ายๆเลยมันแตกง่ายกว่าถ้าเกิดให้เปรียบเทียบกับเกมเนี้ยเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าให้ผมมองผมรู้สึกว่าเกมเหี้ยเนี่ยแม่งเกลือมากๆครับในอันดับต้นๆของเกมที่ผมเล่นนะเกมอื่นที่ผมไม่ได้เล่นผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าเป็นเกมผมเล่นเนี่ยผมจะรู้เลยครับว่าเหี้ยอะไรควรเติมไม่เติมนะครับผมเราจะรู้เลยแต่เนื่องด้วยเกมมัน เอามาล่อคุณโดยการใช้ ของที่คุณต้องไปทำอีเวนต์นะถ้าเป็นเกมอื่นอ่ะ คุณจะไปทำอีเวนต์อ่ะ คุณจะไปใช้ คุณไม่เติมคุณทำอีเวนต์ไม่ได้นะต้องพูดอย่างนี้เลยดีกว่าถ้าไม่เติมมึงไม่มีสิทธิ์ได้อีเวนต์นะมึงอาจจะมีโอกาสได้ลุ้นของจากอีเวนต์สักนิดนึงอ่ะ จากแพ็คหนึ่งครั้งหนึ่งสองครั้งอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็น เกมนี้เนี่ยนะครับมึงไม่ต้องไป ทำเหี้ยอะไรกับมันเลยแค่เข้ามา login เล่นคุณก็สามารถที่จะปิดอีเวนต์ได้แล้วเพราะว่าคุณเอาเพชรในเกมไปสุ่มได้ใช่ปะล่ะ คุณเอาเพชรในเกมไปสุ่มได้ เพราะฉะนั้นแล้วแต่คุณจะต้องอัปเกรดขึ้นไปเนี่ย <laughs> คุณต้องเสียตังค์ละทีเนี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดใครเล่นเป็นเกมนี้คุณรู้อยู่แล้วว่าไม่จำเป็นต้องเสียตังค์ก็ได้แต่รอมันกลับมาเลในพวก pick up ลูกอมดาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อจะได้ไม่ต้องเสียตังค์แบบ 100% อย่างนั้นก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดมองกลับกันใช่ไหม เขาให้คุณใช้เพชรในการปิดอีเวนต์มาสมมุติมี100คนเนี่ยปิดอีเวนต์มาเนี่ย100คนเนี่ย คุณคิดว่ามันจะมีคนไม่เติมเลยเหรอ ผมว่ามีเกินครึ่งอยู่แล้วเพราะว่าไหนๆก็ปิดอีเวนต์มาแล้วอะมันก็ต้องอยากเติมเพื่อเอาตัวที่มันอัปเกรดขึ้นไปถูกไหมใครจะไปเล่นตัวเปล่าๆโอเคมันอาจจะมีคนไม่เติมแหละแต่น้อยครับผมว่าเผลอๆน้อยกว่าฝั่งคนที่เติมเพื่อจะเอาพวก ตำนานพวกอะไรพวกนี้อีกนะครับผมว่าน้อยกว่าอีกด้วยซ้ำเพราะว่าเนี่ยมันเป็นการจูงใจครับถือว่าการทำ PR การทำตลาดมาเนี่ย marketing เกมนี้ดีครับ มันฉลาดครับผมมองดูแล้วมันฉลาดครับเพราะว่าไอ้เหี้ยกูก็แจกเพชรให้พวกมึงปิดไปแล้วกูไม่ได้ต้องการที่จะขายของพวกนั้น ตัวจริงๆที่กูต้องการให้มึงหาประจำอีเวนต์มันคือพวกตำนานพวก costume เว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่ปิดอีเวนต์มา100คนเนี่ยผมว่ามีเกิน60คนแน่นอนครับที่แม่งเติมครับ จริงๆอันนี้เรื่องจริงเลย เพราะว่า ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ผมรู้สึกแบบนั้นเว้ย เพราะฉะนั้นผมก็เลยเข้าใจว่าเกมแม่งต้องมาทำมาเพื่อแบบนี้แน่ๆนะครับ ส่วนไอ้เรื่องปิดเนี่ยถ้าเกิดถามว่าคาดว่ามันจะปิดเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมตอบไม่ได้จริงๆครับตอนนี้แล้วผมก็ เห็นคนคือแม้ผมจะไม่เล่นน่ะผมก็ยังเห็นถึงความคนเล่นได้ครับผมยังเห็นแล้วก็เนี่ย ผมสุ่มมากดตอนกี่โมงกี่โมงเนี่ยผมก็ยังหาคนเจอครับ ที่ไม่ใช่บอทอะครับเพราะฉะนั้นคนแม่งเล่นกันตลอดเวลาครับเพราะฉะนั้นการหมุนเวียนของเซิร์ฟมันเยอะมากเลยเว้ยทุกคนคนมันเยอะมากครับในการหมุนเวียนเข้ามาเล่นกันตลอดเวลาเพราะถ้าเป็นเกมอื่นอ่ะพอดึกหน่อยอ่ะมึงจะเริ่มหายากละมึงจะเริ่มสุ่มยากแล้วเพราะฉะนั้นเกมสมัยนี้มันก็เลยเปิดเป็นอะไร มันก็เลยเปิดเป็นแบบเซิร์ฟต่างประเทศด้วยนะครับให้มึงเล่นกับเซิร์ฟต่างประเทศด้วยเซิร์ฟที่แม่งกลางวันกลางคืนไม่ตรงกับเราอะนะครับเพื่อให้เราสุ่มได้เล่นแล้วมีคนเล่นกับเราตลอดเวลา มันเป็นแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยทำให้ เกมอื่นเขาไม่กล้าที่จะเสี่ยงเปิดให้เล่นแค่ประเทศเดียวเซิร์ฟเดียวนะเหมือนเกมเฮี้ยนี่นะถ้ามึงพูดถึงอินโดเขาเปิดอินโดเล่นด้วยไงมันไม่นับได้ป่ะล่ะเพราะว่าอินโดมันน้อยนิดมากครับในการเล่นเกมนี้ครับมันเจอน้อยมากครับสำหรับผมอะหรืออาจจะเท่าๆกับคนไทยแต่ถ้าเปรียบเทียบประชากรเขาแล้วมันก็น้อยมากๆนะครับผมเพราะว่า อินโดประชากรเขาเยอะมากครับเยอะกว่าเราหลายเท่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยมันน้อยนิดมันเหมือนเปิดให้ประเทศเราอยู่ประเทศเดียวครับพูดง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ทางอินโดเหมือนจะไม่มี ไลน์อยู่แล้วด้วยครับไลน์อินโดนีเซียนะครับเหมือนจะไม่มีสำนักงานไม่ใช่สิเหมือนไม่มีสำนักงานเน็ตมาเบิลอยู่มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับไม่แน่ใจอะว่าเขาถอดอะไรออกไปจากอินโดนะครับแต่เกมเนี่ยยังมีอยู่นะครับแต่ให้ฟรีแลนซ์ดูแลนะครับก็อย่างคนที่มาแปลภาษาอะไรพวกคุณเงี้ยพวกนี้เขาเป็นฟรีแลนซ์นะครับไม่ได้ทำงานกับขึ้นกับบริษัทไลน์โดยตรงนะครับผมไม่เหมือนกับเซิร์ฟเราใช่ป่ะเซิร์ฟเรามีตึกมีมัสคอตให้ต่างหากนะครับถ้าเกิดใครเคยไปตึกไลน์ไปอะไรเงี้ยก็จะเห็นใช่ไหมมีมัสคอตของเกมให้ต่างหากเลยนะครับอยู่ตึกของเขาเลยนะครับผมแล้วก็มีโซนของเกมเศรษฐีต่างหากเลยนะครับ พูดในฐานะของคนที่เคยทำงานที่ ตึกไลน์มานะครับที่เคยร่วมงานมาบ้างนะครับผม ก็ มันจะเป็นแบบนี้จริงๆเว้ยทุกคน เพราะฉะนั้นแล้ว ปีนี้แม่งไม่ปิดหรอก <laughs> ปีนี้ไม่ปิดหรอกไอสัตว์ปีหน้าก็ยังไม่ปิดหรอกเชื่อผมเถอะแต่ก็ปีหน้าไม่แน่ว่ะปีหน้ามีโอกาสที่จะเปิดเป็นปีสุดท้ายถ้ามันไม่ต่อสัญญานะเพราะฉะนั้นแล้วว่า คุณต้องรอดูเว้ยว่า มันต้องปีนี้ไหมมันถึงจะครบ3เพราะว่าตอนที่มันเอา ผมไม่แน่ใจคุณต้องไปไล่ดูว่า อินฟูคนล่าสุดอะที่เขามาเมื่อไหร่นะครับ ต้องรอดูตอนนั้นต้องไปดูตรงนั้นถึงจะรู้ว่า มันครบ3ปีหรือยังนะครับแล้วก็ต้องรอดูว่าจะมีอินฟูใหม่มาไหมนะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ได้แปลว่าจะปิดนะเพราะว่าถ้าไม่มีเนี่ย มันก็อาจจะแปลว่าอ๋อ ก็กูไม่จ้างไงปีเนี้ย ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าต้องการประหยัด งบนะครับผมลดงบ แต่เกมก็ยังไปคือการจ้างอินฟูผมก็เข้าใจเกมนะครับเพื่อที่จะให้คนรู้จักให้ฐานเกมเขาขยายมากขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วต่อให้เขาไม่ได้มาโอ้พวกคุณอะพวกที่เล่นเกมอยู่แล้วอะ มันก็ไม่ได้มีผลอะไรครับยังไงพวกมึงก็ไม่เลิกเล่นกันอยู่ดีนะครับยังไงก็ไม่เลิกเล่นกันอยู่ดียังไงก็ยังเล่นกันอยู่ดีนั่นแหละ โอเคเพราะฉะนั้นแล้ว ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจครับว่าสิ่งที่ผมเอาไปลงนั่นคือมันปั่นนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณอยากจะรู้อะไรรอ Official ประกาศอีกทีนะครับซึ่ง Official อ่ะถ้ามันประกาศมันก็คงจะประกาศปุ๊บปั๊บแบบนี้แหละนะครับเพราะว่ามันต้องหลอกเอาเงินพวกมึงอยู่แล้วแล้วก็ เราเอาได้แค่ refund กับเงินล่าสุดอะนะครับมันไม่เกินกี่วันวะอันนั้นอะคุณจะไป refund ได้เว้ยแต่ ถ้าคุณจะไป refund ทั้งหมดอะไม่น่าจะได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเกมมันก็กินคุณจนอิ่มแล้วแหละนะครับคุณถึงจะไป refund เอาคืนได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ตามกฎหมายแล้วก็กฎของ การเติมเกมต่างๆนะครับมันไม่มีอยู่แล้วเว้ยที่มึงจะไปฟ้องร้องหรือว่าเอาที่อะไรคืนเพราะว่าเขาเขียนไว้แล้วนะครับอย่างชัดเจนนะครับไอ้หน้าที่มึงกดยอมรับกันอะ พ่อมึงตายนะขับรถไอ้สัตว์คือในหน้าที่พวกคุณยอมรับกันนะนั่นแหละนะครับเขาเขียนรายละเอียดตรงนั้นนะแบบโคตรเยอะไปแล้วนะครับแบบ มันจะมีอันนึงก็คือ มันจะบอกว่าอะไรวะ โดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้าครับไอ้ตรงเนี้ยสำคัญเลยนะครับเพราะฉะนั้นในเกมเนี่ยมันไม่ได้เป็นการซื้อนะครับเพราะฉะนั้นของต่างๆในเกมเนี่ย มันคือการเช่าซื้อนะครับมันคือการเช่าซื้อเพราะฉะนั้นแล้วเขามีสิทธิ์ที่จะริดรอนหรือเอาคืนเราเมื่อไหร่ก็ได้หรือว่าจะปิดเซิร์ฟหนีไปก็ได้ครับมันไม่ได้เป็นของเรานะครับพูดง่ายๆว่าไอ้เหี้ยเนี่ยมึงเอาเงินไปเขวี้ยงทิ้งอ่ะเหมือนมึงซื้ออากาศเฉยๆแหละครับผม ไอ้เด็กแว้นคลองหกแม่งเยอะจริงๆไอ้เย็ดแม่อ่ะกูไปละไอ้สัตว์เดี๋ยวไปไล่ตบเด็กแว้นก่อนไอ้เหี้ยเพราะฉะนั้นแล้วใครมีอะไรความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมนะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม see you ครับคลิปนี้ผมแค่อยากจะมาบอกว่ากูปั่นครับไอ้หนังหมา